กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันนะฮะตราบีจีนะฮะปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะโรคกระเพาะถามหารุมเร้าเนี่ยมันไม่บอกเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะปวดปกติเวลาปกติก็ได้ช่วงกลางวัน หรืออาจจะปวดช่วงกลางคืนก็ได้ช่วงกลางวันยังไปหาหมอทันนะฮะยังไปซื้อยาทัน แต่ถ้าปวดกลางคืนเนี่ยอันนี้ก็ต้องลำบากนิดนึงนะฮะต้องมีเก็บไว้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะขมิ้นชันตราบีจีใครที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องนะฮะโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนขมิ้นชันตาบีจีช่วยได้ หลายคนตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะแล้วขมิ้นอย่างอื่นที่มันขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปมันช่วยไม่ได้เหรอพี่ ก็ช่วยได้ค่ะแต่มันต้องกินเยอะมันต้องกินประมาณ 4 5 6 เม็ดกว่ามันจะเห็นผลนะฮะมันแตกต่างมันเหมือนตรงที่เป็นขมิ้นชันแต่มันแตกต่างเพราะ1เราเป็นขมิ้นคัดนะฮะ2เนี่ยนะฮะเราสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100% แล้วก็นำไปบดผงและปริมาณในการใส่ขมิ้นเนี่ยเราใส่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปคือ400 มิลลิกรัมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปกิน 4 5 6 เม็ดนะฮะคุณกินแค่เม็ด2เม็ดก็รู้เรื่องแล้วนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาคุณเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศคุณซื้อเก็บไว้เลยเพราะว่าอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อเนี่ยมันไม่ระบุเวลานะฮะซื้อเก็บเอาไว้วันนี้จัดโปรพิเศษคุณผู้ชมนะ1กระปุกเนี่ยปกติราคาเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยมี30แคปซูลอยู่ที่290 บาทจริงๆก็ไม่ได้แพงนะฮะ290 บาทสินค้าก็ได้มาตรฐาน แคปซูลก็สะอาดถูกต้องตามหลักอย.นะคุณผู้ชมนะฮะแต่จัดโปรด้วยบางคนบอกซื้อเก็บไว้เยอะๆดีกว่านะฮะเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเก็บไว้ในกระเป๋านะฮะเผื่อมันปวดท้องขึ้นมานะฮะก็5กระปุก 1,000 บาทตกกระปุกละ200 บาทนะฮะสนใจสั่งซื้อได้เลย 0957184624 0957184624 ต้องขมิ้นชันตรา BG ค่ะนะคะบอลเชิญยิ้มประกาศไม่รับงานคู่นะฮะโชครถแห่นะฮะหรือว่าวงแตกกันแล้วนะฮะโดยล่าสุดนะสดๆร้อนๆนะเมื่อวานนี้ตลกชื่อดังนะฮะแล้วก็เสียงดีอย่างบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ข้อความนะไม่ขอรับงานคู่กับโชคมงคลนะคุณผู้ชมนะฮะลงใน Facebook ส่วนตัวเขียนข้อความระบุว่าเรียนเจ้าภาพนะฮะผู้จัดงานเจ้าของร้านนะฮะผับบาร์ร้านอาหารทุกท่านครับนะฮะผมขออนุญาตขอไม่รับคิวงานคู่กับโชคมงคล เพิ่มอีกครับนะฮะส่วนคิวงานคู่ที่จองไว้แล้วนั้นผมจะทำการแสดงเต็มที่ทุกคิวงานแน่นอนครับไม่ได้จริงๆครับนะฮะซึ่งหลังจากที่บอลเชิญยิ้มได้แชร์โพสต์ข้อความนะฮะไม่รับงานคู่กับโชคเนี่ยนะฮะรถแห่เอาน้องคนนี้นะฮะดังกล่าวก็มีแฟนๆนะรวมถึงชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์นะฮะพร้อมกับเข้ามาถามกันยกใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะตกข่าวหรือเปล่าหรือว่าวงจะแตกนะฮะเป็นต้นนะฮะต่อมา1ชั่วโมงไม่ถึง1ชั่วโมงนะฮะ Facebook นะฮะ CEO ค่ายเพลงนะที่ดูแลงานของปู่จ๋า เหรอ ปู่จ๋านะฮะปู่จ๋าลองไม้นะฮะเคนน้อยร้อยลีลานะคะบอลเชิญยิ้มและก็แจ็คแฟนฉันก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงต่อทันทีว่าขออนุญาตครับ เรียนแจ้งเจ้าภาพผู้จัดงานเจ้าของร้านผับบาร์ร้านอาหารทุกท่านนะครับขออนุญาตขอไม่รับงานคู่ระหว่างพี่บอลเชิญยิ้มกับโชคมงคล เพิ่มอีกครับนะฮะเนื่องจากตัวผมและพี่บอลเชิญยิ้มได้เจอปัญหาต่างๆหลากหลายเรื่องนะฮะระหว่างที่ร่วมงานกับโชคผมขอยังไม่ขอพูดถึงปัญหาต่างๆนะครับแต่ในฐานะผู้จัดการและก็ค่ายที่บริหารจัดงานให้พี่บอลและพี่บอลเชิญยิ้มจึงขอหยุดรับคิวงานของคู่กับโชค เพิ่มเติมจากคิวเดิมที่มีอยู่แล้วครับนะฮะอ๋อนะฮะ ก็คงทะเลาะกันแน่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะไม่รับงานคู่กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเป็นยังไงก็ต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเล่นประกาศผ่านทาง Facebook ขนาดนี้ก็แสดงมันต้องมีเรื่องแน่นอนนะฮะอ่ะแฉยับนะฮะอีทิปนะฮะหรือว่าพระนางพุ่มทองใช่ไหมเผยจุดแตกหักนะฮะกับแม่หญิงลีนะฮะพระมหาเทวีเจ้ายันไม่ได้สร้างกระแสนะฮะกลายเป็นประเด็นดราม่าที่คนไทยให้ความสนใจกันในวงการโดยเฉพาะเมืองทิพย์แตกเนี่ยนะฮะเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ที่แม่หญิงลีกับอีทิพย์เนี่ยนะฮะ ได้สร้างขึ้นมานะคะซึ่งนะฮะทิพย์เมย่าได้มาออกอีเวนต์นะครับพร้อมเผยความในใจว่าเธอและแม่หญิงลีเนี่ยมีความคิดอย่างไม่ตรงกันเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานส่วนตัวทิพย์เองบอกตลอดว่าอยากจะขึ้นมาเป็นดาราส่วนแม่หญิงลีเขาชอบที่จะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ต่างคนก็ต่างไลฟ์สไตล์นะฮะ ต่างความคิดรวมไปถึงการทำงานมันก็ไม่ตรงกันนะคะงั้นก็ต่างคนต่างอย่างแยกย้ายเสียดีกว่านะคะไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าโง่ไม่มีงานเข้ามานะคะถามว่าอะไรคำว่าโง่เลยเหรอถามว่าเขาติดแฟนใหม่ทิพย์เองก็มีแฟนเหมือนกันแต่มันก็ต้องแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะคะ น้อยใจไหมอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นค่านะคะเขาถามต่อนะคะ มันไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่วันนั้นที่ไลฟ์สดแล้วก็วีนกันก็แตกหักกันไปนะคะแล้วก็ไม่ได้คุยกันไม่มีอะไรกันเลยนะคะเขาก็ไม่โทรมาทิพย์เองแอบเสียใจนะคะว่าคนที่พากันมาที่อะไรนะใกล้ตัวแม่หญิงลีจะได้อะไรจะไม่ค่อยเห็นค่าไม่ค่อยจะอะไรเลยอ่านแล้วงงนะคะสรุปแล้วเขาทะเลาะกันใช่ไหมเขาไม่ได้เป็นคอนเทนต์ใช่ไหมอ๋อเขาทะเลาะกันนะคะคือสองคนนี้เขาต้องหากินคู่กัน เขาต้องหากินคู่กันนะคะเพราะว่าแม่หญิงลีเนี่ย70อีทิพย์เนี่ย30รวมกันเป็น100แต่ถ้าเกิดแยกกันเนี่ยพี่ว่าดังยากนะคะ มัน70 30แล้วมันรวมกันเป็น100แล้วก็ไปคู่ของคนอื่นกับคนอื่นก็ไม่ดังด้วยนะมันต้องสองคนนี้เท่านั้นนะก็เสียดายนะคะมาด้วยกันบ้านเดียวกันไม่น่าตีกันเลยนะคะอ่ะ นี่อ่ะที่แน่ๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะฮะความเหมือนที่แตกต่างนะฮะท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะมีกรดไหลย้อนนะฮะแล้วก็แก้อาการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะต้องขมิ้นชันตาบีจีนะฮะเป็นขมิ้นที่เขาเรียกว่าคัดสรรมาพิเศษนะสกัดเอาเนื้อขมิ้นสกัดเอาเปลือกขมิ้นออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100% บรรจุนะครับนำมาบดผงและบรรจุเนี่ย400 มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทานแค่เม็ด2เม็ดก็รู้เรื่องแล้วคุณไม่ต้องมาทาน5 6 7 เม็ดหรือ10 เม็ดนะกว่าคุณจะรู้เรื่องอันนี้คุณทานเม็ด2เม็ดก็รู้เรื่องแล้วเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเก็บไว้เวลาไปเดินทางไปต่างจังหวัดเก็บไว้เวลาเราไม่มีเขาเรียกว่าคลินิกปิดแล้วก็เราปวดท้องเนี่ยมันเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเวลาไหนเก็บไว้คุณผู้ชมซื้อเก็บไว้นะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษนะฮะปกติ1ขวดเนี่ย1กระปุกเนี่ยนะฮะราคา290 บาทวันนี้ก็ใครซื้อ1กระปุกก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่จัดโปรด้วยนะ5กระปุก 1,000 บาทตกกระปุกละ200 บาทเท่านั้น1กระปุกมี30แคปซูลสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะตามเบอร์เดิมที่ให้ไว้นะฮะ0957184624 0957184624 นะฮะกับขมิ้นชันตาบีจีเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ